อ่ะมาครับข้อรองสุดท้ายนะครับนั่นก็คือข้อที่สิบแปดนะครับกำหนดให้นะครับธาตุ A D และ E นะครับเป็นธาตุในตารางธาตุเนาะนะครับเป็นธาตุในตารางธาตุซึ่งมีอะตอมนะครับมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังนี้โดยบางธาตุเนี่ยนะครับมีการแสดงแบบ แบบอะไรแบบจัดเรียงในสถานะกระตุ้นนะครับปีหกสามการที่มันจัดเรียงเป็นสถานะกระตุ้นเนี่ยมันหมายถึงอย่างไรมันหมายถึงว่าอะตอมนั้นเนี่ยนะครับมีการ ทำให้อิเล็กตรอนบางตัวมีการเปลี่ยนระดับพลังงานเช่นพี่กระตุ้นให้ อิเล็กตรอน ในชั้น สาม พี ขึ้นไปอยู่ในชั้น สี่ เอส อย่างเงี้ยนะครับก็แสดงว่า อิเล็กตรอนตัวหนึ่งมันถูกกระตุ้นขึ้นไปมันกระตุ้นได้ทีละตัวนะครับกระตุ้นขึ้นไปทีละตัวอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอันไหนมันมีความผิดปกติตรงนั้นนะครับอ่าทีนี้เรามาดูตรงนี้ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก อ่ามันก็ปกตินะครับนะก็จะเป็นสอง สี่เป็นเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดตรงนี้ก็จะเป็นออกซิเจนที่มีเลขอะตอมเป็นแปดใช่ไหมครับจากนั้นพอมาดูธาตุ D ครับนีออนปาไปแล้วสิบ บวกกับสองบวกกับหนึ่งเป็นสิบสามอ้าวนี่สิบสาม แต่ แต่ ถ้าใครสังเกตดีๆดูนะครับถ้าใครสังเกตได้ดี อ้าวทำไมมันไม่ตามหลังด้วย สาม พี ล่ะ เออนี่แหละอันนี้แหละเขาเรียกว่า excited state นะครับ excited state นะก็คือสถานะกระตุ้นนะครับเนี่ย excited state นะ นะนี่ excited state ทีนี้ จะเห็นได้ว่าในชั้น สี่ เอส เนี่ยมันมีอิเล็กตรอนหนึ่งตัวแสดงว่ามันจะต้องถูกกระตุ้นมายังชั้น สาม พี ถูกไหมครับ สาม พี เนี่ยถูกกระตุ้นขึ้นไปอ้าวทำไมถูกกระตุ้นมาแค่ตัวหนึ่ง สาม พี มันก็ต้องมีอิเล็กตรอนเหลือใช่ไหมล่ะถูกไหมทีนี้ มันจะเหลือได้ไงเพราะมันมาแค่ตัวเดียวถูกไหมครับแสดงว่าชั้น สาม พี ก็ต้องมากี่ตัวหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไล่เป็นนะครับ สาม เอส สอง แล้วก็ สาม พี กำลังหนึ่งแต่บังเอิญว่ามันถูกจัดกระตุ้นแบบนี้ก็เลยเป็นตรงนี้สิบ บวกกับสอง บวกกับหนึ่งเป็นสิบสามนั่นเองสิบสามก็คืออลูมิเนียมเห็นไหมครับนะสิบสามก็คืออลูมิเนียมทีนี้เราไปดูข้อสุดท้ายข้อข้ออ่าในธาตุ E นะครับ หนูจะเห็นว่าธาตุ E เนี่ยนะครับนะธาตุ E นะธาตุ E เนี่ยนะครับนะเราจะเห็นได้ว่านะครับนะอาร์กอนเนี่ยปาไปแล้วสิบแปดบวกกับหนึ่งบวกกับ D ก็คือห้าทีนี้หนูจะเห็นได้ว่า สาม พี เนี่ยมันคืออาร์กอนละต่อไปเป็น สาม ดี กำลังห้าและ สี่ เอส ถามว่าจัดถูกไหมถูกนะตรงนี้ยังถูกอยู่นะครับนะยังจัดถูกอยู่ทีนี้รวมซิได้เท่าไหร่สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คืออะไรเอ่ยคือโคอะไรครับคือโคอะไรครับโครเมียมนะครับนะโครเมียมครับยี่สิบสี่ นะถ้าใครยังจำได้นะครับนะถ้าใครยังจำได้นะอันนี้นะออกซิเจนอลูมิเนียมแล้วก็โครเมียมตามลำดับนะครับนะโอเคนะพี่ลบอันนี้ทิ้งนะครับอ่าจะได้เป็นแบบนี้ นะครับนะหนูไปดูนะครับนะเปิดตารางธาตุดูก็ได้หรือดูก็ดีๆก็ได้นะครับทีนี้ข้อความใดนะครับหรือข้อความเกี่ยวกับธาตุ A D และ E เนี่ยข้อใดผิด นะครับโจทย์ถามว่า ข้อใดผิด นะครับโจทย์ถามว่าข้อใด ผิด นะครับหนูลองปาดสายตาอ่านเร็วๆซิว่าเออข้อใดผิด นะครับนะลองลองดูซิลองดูซิอ่ะลองดู นะครับ อ่ะลองดูนะลองดูนะ อืมลองดูนะครับธาตุที่หนึ่งธาตุ D และ E เป็นอะโลเป็นโลหะ เอ่อ D กับ E เป็นโลหะข้อนี้ถูก ถูกไหมเพราะ เอ แอล ก็โลหะโครเมียมก็โลหะนะครับ ต่อไปข้อสองครับธาตุ E เป็น transition ถูกต้องครับโครเมียม ธาตุ D อยู่อยู่หมู่สี่อยู่คาบที่สี่หมู่ หนึ่ง เอ โอ้ย ลาก่อนบ๊ายบายกลับบ้านได้เลยเห็นไหมครับเจอแล้วข้อผิดตอบเลย เราดูข้อต่อไปข้อที่สี่สารประกอบออกไซด์ของ D คือ ดี สอง โอ สาม ข้อนี้ถูกครับ นะเพราะว่าหมู่สามพอมันไปรวมตัวกันมันก็จะไขว้เลขประจุกันเหลือเป็นตัวนี้แหละนะครับ เอ แอล สอง โอ สาม นะเราจะเรียกว่าอลูมิเนียมออกไซด์นะครับสารตัวนี้เป็นสาร amphoteric นะครับนะเออที่เป็นได้ทั้งกรดและเบสนะครับต่อไปข้อที่ห้าครับธาตุ A มีค่า electronegativity สูงกว่า D A สูงกว่า D ถูกครับเพราะว่า อะโลหะถูกไหม ต้องมากกว่าโลหะ จบแค่นี้เองครับนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อสามเห็นไหมอันนี้เป็นข้อสอบวิชาสามัญนะครับเคมีปีหกสามก็คือปีที่พี่สอบนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายกันว่าจะมันเป็นยังไงแต่มันจะเป็นในเรื่องของอะไรนั้นไปดูกันนะครับแค่นี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ